ปลูกยางใหม่เอาปุ๋ยหยังฮองก้นหลุมคะอาจารย์ ปลูกยางใหม่เอาปุ๋ยหยังฮองก้นหลุมวะที คำตอบนะครับกยทแนะนำให้เราใช้ปุ๋ยฟอสเฟตครับ ปุ๋ยฟอสเฟตนะครับ สูตร 0 3 0 ครับเป็นปุ๋ยสูตรเร่งรากนะครับทำให้ต้นยางออกรากได้เร็วนะครับ แต่อันที่จริงนะครับ เราไม่ต้องรองก็ได้ครับ เราใส่ข้างบนนะครับ ใส่ข้างบนจะดีกว่านะครับ เราไม่ต้องรองอะไรหรอกครับ เพราะว่านะครับรากที่อยู่ข้างล่างนั่นนะครับ มันไม่ได้ทำหน้าที่กินปุ๋ยครับ ไอ้รากที่ทำหน้าที่กินปุ๋ยครับ คือรากที่อยู่ข้างบนนะครับ เราปลูกแล้วนะครับเราก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับโรยข้างบนนะครับ ห่างจากต้นประมาณสักคืบหนึ่งนะครับ ห่างจากต้นประมาณคืบหนึ่งนะครับ เราใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีจะดีนะครับ ใส่ข้างบนนะครับ มันจะมีประโยชน์กว่าว่างั้นเถอะนะครับ แต่ถ้าว่าเราจะรองก้นหลุมนะครับ ก็ 0 3 0 ครับ ปุ๋ยฟอสเฟตครับ